หลังจากลิซ่าลลิสามโนบาล ศิลปินสาวชาวไทยของเราค่ะ สร้างอีกหนึ่งก้าวสำคัญบนเวทีสากล กับการร่วมแสดงในโชว์พิเศษบนเวทีออสการ์ครั้งที่ เก้าสิบเจ็ด ซึ่งล่าสุดได้รับการเสนอชื่อเป็นหนึ่งในการแสดงเข้าชิงรางวัล Emmy Award สองพันยี่สิบห้า สาขาการออกแบบท่าเต้นยอดเยี่ยมสำหรับรายการวาไรตี้หรือเรียลิตี้ค่ะ ในโชว์ดังกล่าวค่ะ ลิซ่าได้ร้องเพลงระดับตำนาน Live and Let Die ของ Wings ด้วยพลังเสียงและสไตล์อันเป็นเอกลักษณ์ รวมด้วยศิลปินดังระดับโลกอย่างโดจาแคทและเร ขณะที่มาร์กาเร็ตคอลลี่เปิดโชว์ด้วยการเต้นเดี่ยวอันน่าทึ่ง โดยมีแมนดี้มัวร์ผู้ออกแบบท่าเต้นระดับรางวัลเอมมี่ดูแลการแสดงทั้งหมดค่ะ การแสดงนี้ออกอากาศทาง เอ บี ซี และเป็นหนึ่งในโชว์ที่ได้รับเสียงชื่นชมจากทั้งผู้ชมและนักวิจารณ์ในฐานะไฮไลท์ของงานออสการ์ประจำปีค่ะ ติดตามต่อกดค้นหาพิมพ์คำว่า WRN